มะเร็งอีกมันยิ่งสุดสุดสุดเลยอะค่ะ กินไม่ได้นอนไม่หลับถึงขั้นจะไปพบจิตแพทย์อะค่ะ แล้ว ผ่าได้ประมาณ 3-4 วันนะคะ ได้มาเจอ พี่อู๊ดกับคุณพึ่งค่ะเขาแนะนำผลิตภัณฑ์ พอลิตินให้ทานค่ะ ตอนนั้นทานไปได้1 อาทิตย์ไปหาหมอ หมอบอกว่า ไปทำอะไรมาทำไมแผลถึงแห้งสวัสดีค่ะชื่อวราพรแสงตาขุนค่ะชื่อเล่นชื่อน้องแหม่มค่ะป่วยเป็นมะเร็งเต้านมค่ะเมื่อประมาณ10 เดือนที่แล้วอะค่ะคำเจอก้อนที่เต้านมตอนนั้นประมาณเซนหนึ่งค่ะก็เช้ามาก็เลยไปหาหมอเลยไปหาหมอแล้วหมอก็ คลำก็คือหมอก็ยังวินิจฉัยว่าเป็นก้อนปกติค่ะแล้วก็ไปหาหมออยู่แบบนี้เรื่อยๆประมาณ2 อาทิตย์ค่ะ2 อาทิตย์มีอาการปวดมากค่ะก็คือตอนนั้นต้องถือเหมือนเรียกได้ว่าต้องถือนมเลยถือนมเดินเลยคือปวดมากอะค่ะค่ะแล้วก็เลยไปหาหมออีกหมอก็เลยนัดผ่าตัดตอนนั้นแล้วก็รอฟังผลอีกประมาณ1 อาทิตย์ พอฟังผลออกมาหมอบอกว่าเป็นกึ่งมะเร็งค่ะ เป็นกึ่งมะเร็งแล้วก็ ให้เรามาหาหมอเรื่อยๆก็คือทุกเดือนทุกเดือนก็มีวันหนึ่งรู้สึกว่ามันตึงๆที่แผลที่ว่าผ่ามาค่ะตึงมากแล้วก็เลยไปหาหมอหมอก็นัดซาวเลยอีกวันหนึ่ง ค่ะซึ่งตอนนั้นจากตอนแรก1 ก้อนใช่ไหมคะ วันนั้นที่ซาวอะค่ะคือมันกลายเป็น10 กว่าก้อนคือตอนนั้นตกใจมากอะค่ะคือทำอะไรไม่ถูกเลยแต่ก็ยังคิดอยู่ในใจว่าเฮ้ยเราคงไม่เป็นอะไรร้ายแรงกว่านี้ก็คือคิดอยู่เสมอคิดแต่ในทางที่ดีแล้วหมอก็นัดผ่าตัด ผ่าตัดออกมาก็คือ คว้านให้ลึกกว่าเดิมคว้านให้ลึกกว่ารอบแรกที่ผ่ามา ค่ะแล้วก็เพื่อจะนำชิ้นเนื้อตรงนั้นนะคะไปตรวจดูว่าเราเป็นเนื้อร้ายหรือว่าเนื้อดี อีก1 อาทิตย์หมอก็นัด ฟังผลชิ้นเนื้อค่ะแล้วผลที่ออกมาก็คือว่า หมอบอกว่าเราเป็นมะเร็งเต้านมมันเป็นเนื้อร้ายตอนนั้นนะคะสุดเลย คือไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองอะค่ะ สุดหนักมากแล้วก็หมอก็บอกเราว่า โอเคต้อง ตัดนมทิ้งนะ ก็คือต้องตัดให้เร็วที่สุดอะค่ะ ตอนนั้นก็สุดแล้วอะค่ะสุดตั้งแต่ครั้งแรกที่รู้ว่าตัวเองจะต้องผ่าตัดเต้านมทิ้ง คือสุดแล้วอะค่ะ พอมารู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งอีกมันยิ่งสุดสุดสุดเลยอะค่ะ กินไม่ได้นอนไม่หลับถึงขั้นจะไปพบจิตแพทย์อะค่ะ แล้ว ผ่าได้ประมาณ 3-4 วันนะคะ ได้มาเจอ พี่อู๊ดกับคุณพึ่งค่ะเขาแนะนำผลิตภัณฑ์ พอลิตินให้ทานค่ะ ตอนนั้นทานไปได้1 อาทิตย์ไปหาหมอ หมอบอกว่า ไปทำอะไรมาทำไมแผลถึงแห้งไวจัง คือปกติถ้าผ่าเคสใหญ่แบบนี้ค่ะ มันจะไม่แห้งไวแบบเร็วมากขนาดนี้ค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็เริ่มมั่นใจในผลิตภัณฑ์ขึ้น มาเยอะแล้วค่ะ เมื่อก่อนเคยคิดว่าเงิน สำคัญที่สุดในชีวิตค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ค่ะ สุขภาพสำคัญที่สุด ค่ะ ขอบคุณผลิตภัณฑ์พอลิตินนะคะ ที่ทำให้แหม่มมีวันนี้ได้
หมอก็บอกว่าคุณอะ มะเร็งลามไปต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ลำไส้กระดูกแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนจากการคีโมฉายแสงก็12โรคค่ะ หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะพี่ตกเก้าอี้เลยเราทุกอย่างมาแล้วมันไม่ดีขึ้นมันมีแต่แย่ลงตอนพี่กินพอลิตินใหม่ๆพี่ก็เหมือนปวดทุกอย่างเลยแต่พี่ก็ทนเพราะลูกบอกว่า มันหมดหนทางแล้วแม่ไหนๆก็จะตายกินเหอะตัวสุดท้ายเนี่ยเผื่อมันดีขึ้นอะไรเงี้ยพี่เลยตัดสินใจกินสวัสดีค่ะพี่ชื่อนางกัญญารัตน์มรงรัตน์ค่ะอายุ48ปีค่ะพี่เป็นมะเร็งเต้านมระยะ3ค่ะหมอก็นัดให้มาผ่าวันที่9มกราคม59ค่ะแล้วก็คือทำการรักษาคีโมฉายแสง พอดี ฮอร์โมนเราหายหมด หมอก็เลยสั่งให้อีก4รอบเป็น8รอบค่ะแล้วก็มาต่อฉายแสงที่โรงพยาบาลลพบุรีอีก30แสงจบแสงวันที่26กันยา59ค่ะ แล้วก็หมอก็นัดตรวจทุก3เดือน3เดือนแรกก็ไม่เจออะไรแล้วก็มา6เดือน6เดือนไม่เจอมาปีหนึ่งไม่เจอมาเจอปีที่2ค่ะ หมอก็บอกว่าคุณอะ มะเร็งลามไปต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ลำไส้กระดูกแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนจากการคีโมฉายแสงก็12โรคค่ะ หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะพี่ตกเก้าอี้เลยคิดว่าลูกก็ยังเล็กตอนนั้นไอ้คนเล็กก็เพิ่งได้ป.6 คนโตก็จะขึ้นม.4 ห่วงลูกมากเพราะว่า คนเล็กมันร้องไห้เกาะขาเลยบอกว่าแม่พ่อก็ไปคนนึงแล้วแม่แกตามพ่อไปแล้วหนูจะอยู่ยังไงน้าก็ไม่เหมือนแม่นะ เราก็เลยตัดสินใจแบบว่าเข้มแข็งอะอดทนเอาตอนนั้นพี่ทำงานเป็น QA ก็ไปลางาน โรงงานไม่ให้พี่ลา บอกว่าให้ลาออกเลยพี่ก็ตัดสินใจลาออก แล้วเราก็มาที่กรุงเทพหมอบอกว่าคุณมีทางรอดแค่2เดือนนะเพราะว่ามะเร็งอ่ะมันลามไปหลายจุดแล้วพี่หมดทุกอย่างมอไซค์5คันบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ทอง10บาทหรือว่าเงินเป็นหนี้เป็นสินแสน2แสนทีนี้พี่ก็เลยบอกหมอว่าขอปรึกษาลูกชายก่อนก็มาปรึกษาลูกชายแต่ณตอนนั้นก็คือเราโทรศัพท์ผิด จะกดไปหาอาแต่เรากดมาเจอพี่ชยามรแก้วทองในเพจเขาเป็นคนยะลาพี่ก็ตามเขามาเพราะว่าพี่กินทุกอย่างมาแล้วมันไม่ดีขึ้นมันมีแต่แย่ลงตอนพี่กินพอลิตินใหม่ๆพี่ก็เหมือนปวดทุกอย่างเลยแต่พี่ก็ทนเพราะลูกบอกว่า มันหมดหนทางแล้วแม่ไหนๆก็จะตายกินเหอะตัวสุดท้ายเนี่ยเผื่อมันดีขึ้นอะไรเงี้ยพี่เลยตัดสินใจกินลูกก็ทำงานก็เบิกเถ้าแก่มั่งยืมเพื่อนมั่งอะไรเงี้ย ก็ได้ดีจนทุกวันเนี้ย ทุกวันนี้นะพี่ไปตรวจก็เชื้อมะเร็งไม่มีมีค่าเป็นศูนย์แล้วโรคแทรกซ้อนที่พี่เป็น12โรคก็ดีขึ้นทุกอย่างแต่เราต้องระวังตัวเองในเรื่องการกินอาหารการกินเราต้อง ปฏิบัติตัวจากเราที่เคยกินของปิ้งของย่างของหมักของดองแล้วก็มาปรับเปลี่ยนตัวเองจากที่ว่าเคยทำงานแล้วไม่เคยมีน้ำลงท้องเลยคือห่วงงาน แต่ไม่ห่วงชีวิตตัวเองก็ตอนนี้ก็มากินวันละ4 ลิตรก็เหมือนรู้สึกว่ามันดีขึ้น ดีขึ้นทุกอย่างค่ะ ก็ขอขอบคุณบริษัทแฮปปี้หรือว่าพี่ชยามรแก้วทองและสายงานและก็น้องๆในออฟฟิศทุกๆคนที่ให้ความรู้และให้ความสะดวกสบายแก่เรา ก็ขอขอบคุณค่ะ ถ้าผลิตภัณฑ์ดีแต่กำลังใจคุณไม่มีก็สูญเปล่าค่ะ